แนวโน้มราคาข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาติดตามสถานการณ์แนวโน้มราคาข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันบ้างนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับราคาข้าวนะครับดิ่งต่ำสุดในรอบ สาม ปีนะครับ ซึ่งข้าวไทยนะครับเจอผลกระทบในเรื่องของกำแพงภาษีอย่างหนักนั่นเองครับสำหรับมาตรการภาษีนะครับสินค้าจากต่างประเทศที่จะนำเข้าไปขายในสหรัฐอเมริกา ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ประกาศออกมานั้นนะครับโดยส่งผลกระทบนะครับต่อราคาการส่งออกข้าวภายในประเทศไทย ที่ในสัปดาห์นี้นะครับทำสถิติลดลงนะครับต่ำสุดในรอบ สาม ปีนั่นเองครับ โดยไทยนั้นนะครับถูกรัฐบาลสหรัฐนะครับตั้งกำแพงภาษีสินค้าที่อัตราร้อยละ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ สำหรับราคาข้าวขาวนะครับหักร้อยละห้านะครับซึ่งของไทยลดลงเหลือ สามร้อยเก้าสิบห้า จนถึง สี่ร้อย เหรียญสหรัฐนะครับคิดเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทต่อตันนั่นเองครับ ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำสุดนะครับตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับความต้องการข้าวไทยนะครับหายไปเนื่องจากการประกาศขึ้นภาษีการนำเข้าของทางสหรัฐนะครับหรือในส่วนของปริมาณผลผลิตก็ล้นเกินนะครับทำให้สถานการณ์ข้าวไทยในขณะนี้นะครับน่าเป็นห่วงอย่างมาก ขณะที่ผู้ค้าอีกรายนะครับได้กล่าวว่าตลาดอยู่ในสภาวะที่เงียบงันนะครับเนื่องจากผู้ซื้อได้ชะลอการซื้อขายนะครับเนื่องจากภาษีการนำเข้าของสหรัฐนั่นเอง ซึ่งจะส่งผลกระทบนะครับในด้านลบต่อข้าวไทยและราคาข้าวอินเดียนะครับที่ลดลงนะครับและจะมีผลต่อการส่งออกนะครับในส่วนของราคาข้าวไทยก็จะลดลงตามไปด้วยนั่นเองครับ ในส่วนของประเทศอินเดียนะครับถูกสหรัฐกำหนดในเรื่องของอัตราภาษีการนำเข้าสินค้าไว้ที่ร้อยละ ยี่สิบหก นะครับส่งผลให้ราคาการส่งออกข้าวของอินเดียนะครับใกล้แต่ระดับต่ำสุดในรอบ สอง ปี จากความต้องการที่ลดลงนะครับในส่วนของข้าวขาวนะครับที่หักร้อยละห้าของอินเดียนะครับมีอยู่ในราคานะครับสามร้อยเก้าสิบสอง จนถึง สี่ร้อย เหรียญสหรัฐนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบแปด บาท จนถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาทนั่นเองครับ ซึ่งลดลงนะครับสู่ระดับต่ำสุดในรอบนะครับเกือบ ยี่สิบสอง เดือนนะครับเนื่องจากความต้องการที่ลดลงนะครับของผู้ซื้อจากทางแอฟริกาท่ามกลางอุปทานที่ล้นเกินนั่นเองครับ สำหรับข้าวขาวนะครับหักร้อยละห้าของอินเดียนั้นนะครับมีราคาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ จนถึง สามร้อยแปดสิบห้า เหรียญสหรัฐนะครับหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นส สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบ บาทต่อตันนะครับซึ่งในสัปดาห์นี้นะครับทางกรรมการผู้บริหารนะครับของบริษัทผู้ส่งออกข้าวนั้นนะครับในส่วนของประเทศอินเดียนะครับผู้ซื้อจากต่างประเทศนะครับมีขาดทุนในเรื่องของราคาอย่างต่อเนื่องนะครับและลดลงอย่างรวดเร็วนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะครับดังนั้นพวกเขาจึงมีความระมัดระวังนะครับในเรื่องของการซื้อใหม่นั่นเองครับ อีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านประเทศเวียดนามนะครับถูกสหรัฐนะครับตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าไว้ที่อัตราร้อยละ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งผู้ค้าข้าวนะครับถูกหักร้อยละห้านะครับของเวียดนามนะครับเสนอขายในราคา สี่ร้อยห้า เหรียญนะครับจนถึง สี่ร้อยสิบ เหรียญสหรัฐนะครับ หรือราวๆนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทจนถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทต่อตันนั่นเองครับในส่วนของราคามีขยับขึ้นเล็กน้อยนะครับเนื่องจากฤดูการเก็บเกี่ยวในช่วงรอยต่อฤดูหนาวและฤดูใบไม้ผลินะครับใกล้สิ้นสุดลงแล้วนั่นเองซึ่งเสริมในเรื่องของภาษีใหม่ของทางรัฐบาลทำนะครับจะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อการส่งออกข้าวในเวียดนามนั่นเองครับอันหนึ่งในส่วนของราคาข้าวในประเทศนะครับก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับซึ่งนำโดยในส่วนของราคาข้าวหอมนั่นเองครับ ในขณะที่ราคาข้าวในประเทศของบังกลาเทศนะครับยังคงสูงขึ้นนะครับแม้จะมีความพยายามนำข้าวขาวนะครับจากต่างประเทศนะครับซึ่งส่งผลกระทบนะครับต่อผู้บริโภคอย่างหนักนะครับโดยบังกลาเทศนั้นนะครับถูกสหรัฐตั้งกำแพงภาษีการนำเข้านะครับไว้ที่อัตราร้อยละ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ